จัดว่าใหญ่พี่น้อง ไอ้หนุ่มมะกันกันเนี่ย หรือว่าคุณตามะกัน แคท 345B พี่น้อง น่าจะ 45 ตัน ยังหล่อเลยเนี่ย นี่ครับ โอ้ วันนี้มาที่แคทเมโทร เมโทรแคท ใหญ่จริงครับนะ เป็นรุ่น B นะ รุ่น B B Boy เนาะ นี่ครับ E 120B แล้วก็นี่ 345B โอ้ สุดอีหลี ใหญ่จริงๆ ครับ เคยโด่งดังในยุค 90 นั่นเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน จัดว่าใหญ่ครับนะ โอ้ นั่น 36 ครับนะ 336 D2L นี่ก็ใหญ่พี่น้อง
นี่รุ่นพิเศษพี่ทิน
ดู bucket ดิ
คนดูเยอะนะ
bucket ดิ
อาร์มสไลด์อะ อาร์มสไลด์ลงไปอีกชั้นไม่ได้
เนี่ย อ๋อ
ไม่ เราไม่เคยมีอ่ะ
ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ